ลุง84ป้า80ขับรถตกคลองพอดีเลย เราผ่านมาเจอพอดีเลยครับทีมงานผ่านมาเรามีรถตู้คันหนึ่งรถกระเช้าคันหนึ่ง เลยต้องมาช่วยลุงกับป้าหน่อยครับเพราะว่า ลุงกับป้าแก่แล้วแต่ขับรถมาจากตลาด ลุงดีใจมากเลยว่าเห็นเราผ่านมาพอดีนะครับวันนี้เราไปภารกิจ ปรับปรุงโรงสีข้าวนะครับ ก็ผ่านมาพอดีกำลังจะกลับที่ตั้ง เราก็ต้องลากออกมานะครับลากออกจากคลองได้ แต่รถลุงกับป้าเนี่ย พอลากออกมาได้ปุ๊บสตาร์ทไม่ติดนะครับ
สตาร์ทไม่ติด
สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด ไม่รู้เป็นไร รถตกคลองลากมาได้แต่สตาร์ทไม่ติด พวกเราก็ต้อง ช่วยกันเข็นนะครับ ตอนแรกก็เข็นเพื่อให้มันติดเข็นยังไงก็ไม่ติดครับ ก็เข็นไปเรื่อยๆ เข็นจนไปถึงบ้านเลยนะครับ ลุงกับป้าก็ดีใจมากเลยเราเข็นจนถึงบ้าน ก็เป็นจังหวะที่เรามาพอดีกำลังพลเรามีหลายคนอยู่นะครับ ลุงป้าก็ ขอบคุณพวกเรามากเลยเราก็ต่างคนต่างขอบคุณกันนะครับ